สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ เอาภาพนี้ย่อแล้วก็เอาเป็นสติกเกอร์ดิสด้วย
กูถามอย่างหนึ่งแล้วกันว่าคือสติกเกอร์นี่มึงออกแบบไหมหรือว่ายังไงหรือว่า
กูออกแบบแล้วให้เขาวาดให้กูเป็น
ยังไงอ๋อ
ref ภาพไหม
คือเอาตรงๆนะลายเส้นสวยไหมแต่แบบเพราะมึงออกแบบเนาะตั้มเนาะกูเข้าใจ
กูทำอะไรผิด กูทำอะไรผิดสวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วเดี๋ยวพ่อผมจะเอาไปลงย้อนหลังด้วยนะครับ
แบบ
วันนี้เราจะมารีวิวสติกเกอร์ท่านสมาชิกของการสมัครอูอูการสมัครสมาชิกอูอูนะครับจะให้เพื่อนมารีวิวสติกเกอร์ที่ผมไปขอทำมานะครับ มี สิบหก ลูกให้ทุกท่านใช้ครับ ผมสมัครสมาชิกอีบาทที่อูอูทุกท่านก็สามารถใช้สติกเกอร์นี้ที่ live stream ของผมได้เลยนะครับ และสติกเกอร์นี้จะถูกใช้ในดิสของ Tama World ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้นะครับผม มาเรามาเริ่มรีวิวกันที่สติกเกอร์แรกกันก่อนเลยนะครับ เพื่อนๆว่ายังไงครับ
ตอนแรกกูนึกว่าเป็นพุงมึงว่ะ
<laughs> มึงดูยังไงให้เป็นพุงวะ
แบบคือดูไกลๆอะนะ
มึงดูยังไงให้เป็นพุงไว้ สีมันตัดกันขนาดนั้นนะเพื่อน นะ
เอาก็แบบมันปริ้นออกมาจากเสื้อไงตอนแรกเออ
สติ๊กเกอร์มันดูอ้วนอะ
ขนาดนั้นเลย
เออ มันดูอ้วนอะ เออ
มันดูตอนแรกดูไกล
เอามาเอา เอาว่าไงว่าไง reaction หน้าสีหน้าแล้วก็ความท้าทายของรูปนี้
ๆท้าทายเอาท้าทายตรงไหนวะ
เอ้ยดูดิ
มึงคิดอะไรเนี่ยท้าทาย
มึงดูดิ
หน้ามันเอ๋ออะ
หน้ามันโอ้มึง พูดอะไรเมื่อกี้
หน้ามันเอ๋อครับ
<laughs>
เออ สวัสดีครับ
พูดใหม่ดิมึงพูดใหม่ดิ
เมื่อ เมื่อ เมื่อกี้น้องชายเป็นคนพูดครับ โอ้โฮ สติ๊กเกอร์น่ารักจังเลยครับ
คุณคุณพูดใหม่นะครับหน้าสติ๊กเกอร์นี้หน้าตาเป็นไงนะครับ
ใครเป็นคนวาดครับเนี่ย น่ารักมากเลยครับ
เออเออมันต้องอย่างนี้ผมแล้วสติ๊กเกอร์นี้ก็จะมีในใช้ใน
คือ
Discord ของ Tama World แล้วก็ตัวของอูอูสมาชิกนะครับ อันนี้เป็นโปรโมท
อ่านี่กูอยากทราบว่าคือถ้าจ่ายสมาชิกยี่สิบอันเนี่ยคือเอ้ยอีอีอี
อีบาท
ในอูอูเอออูในอู
เออ
เก้าบาท
อูเนี่ยก็สามารถใช้ได้ในอูอูใช่ไหมแล้ว
ใช่ครับ สามารถกดใน live stream ได้ครับ หรือกดในคลิปของผมได้ครับ
อ่าแล้วเราอยากรู้ว่ามันเอาไปใช้ใน Messenger ได้ไหม
<laughs> ก็กูบอกแล้วเดี๋ยวกูส่งในไอ้นี่ห้องแจกรูปสติ๊กเกอร์ tama แล้วทุกคนสามารถ save ไปใช้ได้เลยครับผมเป็น
อ๋อ
moment นะครับ อันนี้ก็น้องปอว่าไงครับรูปนี้ เอาเหมือนคนท้องพูดแล้ว น้องพีว่าไงครับ น้องพีว่าไง
น่ารักดีครับน่ารักดี
เออดีมากนะครับ อันนี้อ่าลืมบอกนะครับ อันนี้เราอยู่กับเพื่อนผมนะครับสามคนนะครับ มีน้องชายอีกหนึ่งคนนะครับ น้องพีเบลนะครับ ผมแล้วก็ปอนะครับ เป็นเพื่อนสนิทผมนะครับ ที่อยู่กันมานานนะครับ ผมผมก็เลยเอาพวกมันมานะครับ ผมให้รีวิวสติกเกอร์นะครับ ต่อไปครับรูปที่สามครับ รู้สึกไงรู้สึกไง
เฮ้ย All Might
ออกไหมแม่วะมึงไม่รู้สึกถึงไซย่าเหรอวะ
ก็ดูหน้ามันสิ
ซ้ายซ้ายก็
เหมือน All Might อะ
เอาไหมอ่ะ
ไม่ใช่
แต่แต่ไอ้ดำ
ไอ้นั่นอ่ะ
ไอ้ดำน่ารักอะ
<laughs> ซึ่งอันนี้เขาเติมขึ้นมาเองนะ ผมก็โอเคชอบนะครับ
คือถ้าไม่มีแมวกับไอ้ตัวอะไรนะไอ้ตัวนั่นอะชื่ออะไรนะ
หมามะพร้าวคาปิบาร่า
ดอบดอบ เออนั่นแหละ <laughs> ปวดแบบปวดขี้อ่ะ
ไอเบลว่าไง หมามะพร้าวกับแมวดำ ไอเบลว่าไงรูปนี้ เอามาตายไปเลย
ก็ไม่มีอะไรอะ
ไอพี่
เอาไหมเลยอะ
สรุปคือกูเอาไม้ใช่ไหมให้มันได้อย่างนี้ไอ้น้องต่อไปครับผมรูป
เออไม่มีทองไง
tier สี่ครับรูปที่สี่ครับรูปนี้รู้สึกยังไงครับ เพื่อนๆ
เฮ้ยมันเหมือนไอ้นั่นอะไอ้นั่นอะในหนังเรื่องที่มันเป็นเอเลี่ยนอะที่แบบมันมันหยิบขึ้นมาฉายแสงมันลืมอะ
เฮ้ย เฮ้ย
กรุณาสนใจเพื่อนผมเอเจนต์ตั้ม สมัครสมาชิกช่องผมด้วยนะครับผม น้องเบลว่าไงครับ
ทำไมต้องถือ
เออเออใช่ใช่
รูปนี้
ทำไมต้องถือปืน ทำไมไม่ถือมีดมันจะได้เป็นเบรก
ปืนอะไรมึงดูมึงดูมันไม่ใช่ปืน
มันคืออะไรอะ
ขึ้นสอง
เขาเรียกเขาเรียกว่าแท่งลำแสงเว้ย ไม่ต้องถามต่อนะกูก็หมดมุกแล้วเหมือนกันต้องมาซ้อมหรือกูดึง
เนี่ยแล้วก็
ข้างล่าง
มัน มันเหมือนไอ้นั่นมากๆเลยนะถ้าถ้าถ้าฉายแสงนี่ใช่แล้วคุณลืมทุกอย่างมาทำอะไร
ไม่ไม่ก็คือปืนนี้ปืนนี้มีคนดูบอกแล้วปืนนี้มันเอาไว้แทงไม่ใช่ยิง
<laughs>
มึงหยิบไปมึงหยิบปืนขึ้นมามึงมึงวิ่งเข้าไปอ่ะปึ๊กปึ๊กปึ๊ก กระสุนหมดแล้ว
สรุปเอาไว้แทงใช่ไหม?
กระสุนปืนเออมีคนบอกกระสุนหมดแล้วหยิบปืนมาแทงเลย ดูสติ๊กเกอร์ต่อไปกันเลยปืนกระดาษจัดครับคุณมันเป็นปืนเอเลี่ยนดูไงเป็นปืนกระดาษเนี่ยดูความแบบ เทคนิค <laughs> เฮ้ยเรียกไปรูปต่อไป ดูความเทคนิคของมัน แล้วดูดูหน้าครับดูหน้าแล้วคุณรู้เปล่าภาพต้นฉบับของรูปนี้คืออะไรเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึงตอนนี้
ดูคอมเมนต์
มันแหลกมากมันแหลกมาก
เจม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 พอแล้วเจมแหลกมากเจม
อืม เห็นหน้าซูมแบบเนี้ย นึกถึงไอ้ ไอ้มีมหนึ่งอะ มันอมเข้าไปได้ ได้ ไอ้มันอมเข้า
เอาวุธจู่โจมระยะไกลแบบระยะใกล้
อย่าบอกนะว่าไอ้ไอ้ภาพ lightsaber อันนั้นอย่าบอกนะว่ามีต้นฉบับเหมือนกัน
มีมีใหญ่มึงใหญ่เห็นเลย
พูดได้ครับ
เอ้ยน้องแชมป์สุภาพจังเลยครับมามาเรารีวิวรูปต่อไปกันเลยครับผมรูปนี้น้องแชมป์คิดว่าไงครับเนี่ยมึงมามึงก็โดนเลยอ่ะ
อ๋อ ไอ้ดำ หนีไป
โอ้นี่มันโซโลชัดๆเลย
มันมันมีภาพต้นฉบับนะพวกมึงต้องจับตามองนะเดี๋ยวกูให้ดูภาพต้นฉบับแค่แป๊บเดียวนะโอเคไหม หนึ่งสองสามเออ
<laughs>
ต่อไปครับ รูปที่หกครับรูปที่หกครับ รูปที่รูปนี้ผมไม่ได้คิดอะไรมากผมส่งไปเพราะว่าผมไม่รู้จะเพิ่มสล็อตอะไรไปแล้วอะไรไปแล้วแล้วผมเห็นภาพที่ว่าผมจับ เออเนี่ยผมผมตอนผมไปช่วยงานเพื่อนนะครับ แล้วมันบอกให้แบบช่วยงานหน่อยมึงอย่ามัวแต่เงียบๆมึงอย่ามัวแต่แบบนั่งนิ่งๆดิ ตอนนั้นเรียนหัตถกรรมอยู่คุณคุณรู้ป่ะผมเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วผมอ่ะต้องไปเรียนเย็บเย็บปักถักร้อยด้วยนะเว้ย กูก็ไม่รู้ว่าต้องไปเรียนทำไมผมก็เลยต้องไปช่วยงานเพื่อนอ่ะทำงานเป็นกลุ่มแล้วพอทำงานเป็นกลุ่มเสร็จปุ๊บเพื่อนมันเย็บอยู่ตรงฝั่งนู้นผมก็ไม่รู้จะช่วยอะไรผมก็เลยจับผ้าเพราะมันบอกให้ผมแบบเฮ้ยมึงช่วยอะไรหน่อยดิ เนี่ยกูช่วยสุดๆแล้ว ครับเอาล่ะเพื่อนๆครับรีวิวสติ๊กเกอร์นี้หน่อยครับรู้สึกยังไงครับ อะไร
เหมือนมึงไม่อยากแตะ
รังเกียจงานอะ
แบบอืม
มาวิ่ง
ไม่เหมือนประชดอะแบบเออทำก็ได้อะ
ต่อไปครับรูปนี้ผ่านไปเลยเร็วๆนะครับ รูปที่เจ็ดครับ ว่าไงครับท่านสมาชิก
อันนี้กูว่าก็ เยี่ยมอ่ะดิโป่ง
ประมาณนี้ครับสำหรับสติ๊กเกอร์นี้ไม่มีอะไรมากเราจะไปแบบเร็วๆกันเลย ต่อไปครับ พวกคุณว่าไงสติกเกอร์นี้ ผมคอนเทนต์อ่ะ
เหมือนหนังตลกไทยที่ที่ที่แทงเข้าตา
มันกาใส่ไม่เหมือนเพื่อนนะ
เออ อืม
<laughs> ดูรูปต้นฉบับรู้สึกไงครับเจอสติกเกอร์นี้
เกินเกินเกินจริงไปอะพี่
อะไรนะ
ใช่ไหมมันไม่ค่อยลอยเนาะ
มันดูดีเกินจริงไป
ดูดีเกินไปเหรอ
เออ
ใช่
เฮ้ยขอบคุณนะครับ ก็พี่ก็ดูดีอยู่แล้วขอบคุณ
กล้าพูดมากเลย
ใครเป็นไรวะ
เออ
มะพร้าวยังน่ารักกว่าเลยอะ
<laughs> ไปครับ เราต่อไปที่รูปต่อไปกันเลยนะครับ จะไม่ได้เสียเวลาเยอะนะครับ รูปนี้รู้สึกไงครับ feel เพื่อนๆรีวิวหน่อยครับ
นักวาดวาดเก่งเกินไป
ตัวอะไรอะที่อยู่ข้างหลังมึงเพนกวินเหรอ
<coughs> เป็นกวิน
เอ้ย
เป็น
อุ้ย
น้อง
เป็นตั้มอีกตัวหนึ่ง
น้องลูกลูก
ไอ้ไอ้โนบโนบไง
ชอบ กูกูชอบรูปนี้กูชอบรูปนี้
โน้มโน้ม
ใช่ไหม มันจะ feel แบบ
โน้มโน้ม
แข่งจ้องตา
<laughs>
แล้วทำไมต้องมีตาแดงอะพี่พี่ตั้มเป็นไร
ทำไมต้องมีตาแดง มัน มันคือในรูป original ของเพนกวินมันจะมีตาแดงน้อง แล้วจ้องเหมือนแบบจะเอามึงอะเอาชีวิตมึงอะอะไรประมาณนั้น
มีมีรูปต้นฉบับวะมีรูปต้นฉบับวะ
อุ้ย เอาเลยเหรอ
แล้วรูปต้นฉบับรูปนี้
ว่า หรือว่าใกล้ตาย
รูปรูปต้นฉบับรูปนี้
ไหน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 
ทำไมไม่ตาแดงอ่ะ
เออทำไมไม่ตาแดง
เออทำไมไม่ตาแดงอ่ะ
มึง มึง คือ คือเขาวาดมาให้แบบ คือนั้นยากก็บุญแล้วอ่ะมึงเข้าใจไหม
กูว่า กูว่าคือเอากูว่าถ้าเอารูปเนี้ยไปทำสติกเกอร์จริงๆกูว่าฮา
ต้นฉบับต้องตา
<laughs>
เออเอารูปจริงไปทำมันจะเจ๋งกว่านะ
ก็แบบคอนเซ็ปต์ไงมึงจะให้มันมีรูปที่แบบเป็นไอ้ที่ไม่ใช่การ์ตูนไปผสมทำไม
หน้าพวกผมด้วยครับ
เออ <coughs> โอเค เราไปที่รูปต่อไปกันเลยนะครับ
โอ้โหพี่ชายก็เกินไป
รูปนี้รู้สึกยังไงครับ น้องๆพูดเลย
ทำไมพี่ตั้มมีแค่ฟันสามซี่
โอ้ย
เฮ้ย
รู้ไหมรู้ไหมมันพอเห็นครั้งแรกรู้สึกอะไร
รู้สึกอะไรรู้สึก
แมวพี่น่ารักมาก
รู้สึกอะไร รู้สึกอะไร
เฮ้ย
รู้สึกเฮ้ย
มันอมไปได้ยังไง
เออ มันอมไปได้ยังไง
ไม่น่าจะอมได้นะเว้ยเนี่ยอย่าเข้าใกล้นะเด็กๆนะอันตราย
จะมีแมวคู่ใจอยู่ตัวนึง
อ่ะนี่รูปต้นฉบับครับ
แมวหรือก้อนขน
แมวหรือบุ้งครับ
แมว มัน
นั่น
มันจะเอาให้แมวเป็นบุ้งให้ได้เลย อันนี้รูปต้นฉบับนะครับ สวัสดีก็คือภาพนะครับ
ก็แมวแมวน่ารักดีครับ
สอง
กู โอเคเป็นชมแมว
ดูแมวน่ารัก
เอ้ย
มัน มันแบบ
ตั้มไม่น่ารัก
ไม่มีใครชมคาปิบาร่าเลย
แมวแมวมันแบบ แมวเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรูปนี้มันดูแมว อันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่ดู
เออ
มันแบบโอ้ย
แมวมันน่ารักกว่าไอ้ตั้ม
ดูแววตาแมวดิมันเด่นมาก
ดูดูตายดำดิน่ารักว่ะ
เออ
ดูดิ
แต่เดี๋ยวผมอาจจะแบบทำเป็นแบบสองเซตหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อในเนี้ยมันยัดรูปเข้าไปได้ เดี๋ยวผมอาจจะยัดต้นฉบับลงไปด้วย โอเคครับ ต่อไปครับ รูปต่อไป อันนั้น อันนี้ไม่ต้องพูดนะครับ อันนี้รู้กันอยู่แล้ว
แต่รู้รู้กันอยู่อ่ะรู้รู้รู้กันอยู่
อันนี้
อ๋ออันนี้
เออรู้รู้กันอยู่ รู้มือครับ
มันชัดมากอะต้อม
เออ มันชัดเกินไป
มันชัดมากอะ
เออ เราก็รู้รู้กันอยู่
ขาดขาดยังขาดนะตั้มรู้ไหมยังขาดอยู่นะ
เออ โดนฟ้องแน่แต่แบบไม่เป็นไรเราเราแบบ
ขาดขาดหัวชมพู
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้น้องซื้ออันนี้น้องซื้อน้องชอบ
ชอบใช่ไหมอืมเพราะว่าต้นฉบับมันดีไงต้นฉบับมันดีอยู่แล้ว
ตั้มเคลิมกันแล้วกัน
ตำเคลิมว่ะตำเคลิมว่ะ
เนี่ยตั้มว่าขู่ว่าขู่
วะวะ อีกไม่นานกูจะโดนฟ้องแล้วเพราะฉะนั้นเราจะรีบผ่านไปรูปต่อไปเลยนะครับ น้องมานักวาดเข้ามาเราจะเอานักวาดเข้ามาด้วยนะครับ
วาดนะ
ครับ เข้าสักห้องเข้าเกมหนึ่งก็ได้หรือห้องไหนก็ได้เดี๋ยวเราจะรีบไปที่ห้องต่อไปเอ้ยรูปต่อไปกันเลยนะครับ
ห้องต่อไป
ว่ารูป
อันนี้มันก็เห็นอยู่
เฮ้ยอ้วน
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมันทักอ้วนก่อนเลยเว้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้นรูปต้นฉบับรูปเมื่อกี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นรูปอาเนียอยู่แล้วนะครับแต่เป็นลูมีนผมหารูปต้นฉบับไม่เจอครับ แล้วตัวของรูปนี้ต้นฉบับก็คือรูปนี้ครับ
เฮ้ย
ผมจะให้ feel แบบจะให้ feel แบบ ประมาณนั้นแต่แบบ
ไม่เป็น
เป็นจิบน้ำแทน
กาแฟวะเอาไว้เหมือนไปเลยวะ
ไม่เอา เดี๋ยวหาว่าก๊อป
อ๋อ
เออ รีวิวสติ๊กเกอร์อันนี้กันต่อ เพื่อนๆรู้สึกไงครับรูปนี้ไอไอพีมึงไม่ต้องพูดแล้วมึงพูดว่าอ้วนมึงโดนแบนหนึ่งนาที
อยากเห็นตอนที่เป็นฟัน
อะไรนะ
หน้ายิ้มป้า ขอ
เราเราส่งรูปเลฟไปให้ว่าแบบเขา เลฟมายังไงแบบขำกันการสั่งงานของพ่อมากอะ แบบมันฟันขาวอะแล้วจะว่ายังไงให้ฟันทองวะ
แล้วก็แค่เติมสีทองเข้าไปไงนี่ก็คือรูปเลฟครับผม คืออันเนี้ยเขาออกแบบให้ได้แต่เดี๋ยวผมอะส่งเป็นเลฟให้เขาไปดูนะครับผมแล้วก็วาดตามนี้นะครับแต่สรุปก็คือคนบอกว่าพี่มึงเอาเลฟลงเหอะ <laughs> มึงไม่ต้องเอาสติกเกอร์มึงไม่เอามึงไม่ต้องอันนี้ละมึงไม่ต้องจ้างละมึงเอาเลฟลงเหอะ กูจะเสียใจ รูปนี้ก็ประมาณนี้นะครับต่อไปแล้วรูปต่อไปกันต่อ กูภูมิใจมากรูปนี้
ตั้มงงไง
เออกูภูมิใจมากรูปนี้แล้วพวกมึงเห็นรูปต้นฉบับพวกมึงจะงงกว่าเดิม อ่ะรีวิวกันก่อน
พอนึกออก
แต่
พอนึกออกว่าคือว่า
ดีที่สุดแมวโคตรน่ารัก
ว่าต้นฉบับคืออะไรผมพอนึกออกอยู่
พอนึกออกเหมือนกันเหรอ
เออ
ไม่มีแต่
ตาแมวดิอย่าไปดูตาตั้มเลย
มีแต่คนชมแมวน้องน้องพีว่าไงครับน้องพีว่าไงครับ ปลดแบนน้องพีแล้วครับ
แบบ รายละเอียดแมวน่าจะเยอะกว่าพี่นะครับ
ผมลงทุนในการวาดแมวมากเลยฮะ
จริงจริงนี่คุ้มนะนี่นี่คุ้มค่านะลงที่แมวมาลงที่ตั้ม
น้องเนมว่าไงรูปนี้
โอ้ ให้ให้เครดิตแมวเลย
โอเคพอแล้วมึงต่อไปคุยกับนักวาดครับ <laughs> นักวาดตอนตอนวาดรูปนี้อยู่คิดอะไรอยู่ครับ
ก็แค่แบบว่าเห็น tama ชอบล้อเลียนแมวก็เลยอยากวาดแมวข้างๆ
ไม่ได้ล้อเลยกูไม่ได้เอาแมวลง channel ลง ไอ จี มานานแล้ว
เนี่ยความจริง
แมวกูกลายเป็น iconic แบบมากวีอ่ะบ้าเอ้ยอันนี้คือรูปต้นฉบับ
ของตั้มตัวประกอบ
ตอนนั้นน่ะเป็นแบบตอนนั้นพ่อบอกให้ว่าเออมี question mark ด้วยใช่ไหมก็เลยบอกว่าอยากวาดแบบแมวแบบเอ้ยอยากวาดแมวข้างๆแค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรมาก
อ๋ออันนี้รูปต้นฉบับครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับอันนี้รูปต้นฉบับครับคือผมแบบ ref มันก็คือมาจาก The Rock แล้วแบบเป็น question mark สงสัยนะครับ
ใช่จริงๆก็คิดภาพออกอยู่แต่แบบมันเป็นจีบีอ่ะเราอยากวาดจีบีอ่ะเราไม่เราก็เลยแบบวาดแบบหน้ามันกลายเป็นงั้นแทน
โอเคครับ
ถ้าหัวล้านนี่ผ่านเลยตั้ม
ไอ้ยาเหยียดเกินต่อไปครับรูปต่อไปครับ
เต็มตัวเลยครับโอ้โห
ไม่น่ากลัว
รู้รู้ไหมนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไร
นึกถึงนึกถึงใจโล
เออกูกูก็แบบ ref มาจากใจรัวแบบกูอยากหยีหยู
กลัวมากนะ
มันตายจะหลุดออกมาเลย
มันจะดีกว่านี้ตั้มที่ฟันอ่ะจะมีแบบเป็นแมวตัวเล็กๆ
เอาเอาเอาไอ้ดำไปเป็นขี้ฟันเนอะ
เหมือนเหมือนเออไม่ไม่เหมือนดัดฟันไงแต่เป็นแมว
เป็นแมว
ฟันเคลือบทองปะเนี่ย
เออ
ก็ใช่ใช่ฟันเคลือบทองขนาดเอ้ยโอ้จริงๆขอสารภาพว่าขนาดตอนเราวาดเราเป็นคนวาดเองเรายังบ่นว่าแม่งน่ากลัว
เท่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 อ่ะถือว่าได้แล้วทำให้คนดูรู้สึกแบบ feel อะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วตอนที่เราวาดเราวาดใช่ไหมเราแบบเฮ้ยน่ากลัวแล้วแบบ tama มันจะเปลี่ยนเอ้ยแต่แบบ tama มันจะเอาเหรอวะมันน่ากลัวขนาดนี้พอส่งให้เขาดูปุ๊บ
ว้าวผมชอบมากเลยผมให้ผ่านเลยตั้งแต่ ref แรกอ่ะแบบต้องฟันแต่ฟันต้องแต่ต้องฟันเหลืองนะเออแสดงแบบเฮ้ยขอตังค์หน่อย
รอยยิ้มแห่งความอบอุ่น
เออต่อไปครับน้องน้องปอรีวิวหน่อยครับรูปนี้รู้สึกไงครับ
ยิ้มหวานเลย
น้องปอ
กูกูกูนึกถึงกูพูดไม่ได้อ่ะพูด
โอเคโอเคโอเคงั้นมึงเก็บไว้ในใจงั้นมึงเก็บไว้ในใจต่อไปเบลรู้สึกไงครับรูปนี้ครับ
สรุปเหลือง
มึงมึงไม่ต้องพูดแล้วถ้าอย่างนั้นมึง
รู้แล้วรู้
โดนโดนแบนออกนิดสามนาทีเตะเลยแล้วมึงค่อยกลับมาอวยใหม่
โอ้ยมันเตะจริงด้วย
น้องน้องน้องเบลเมื่อกี้พูดพูดอะไรนะครับสติกเกอร์นี่มันอะไรนะครับ
โอ้ใครเป็นคนว่าเขาเนี่ยน่ารักมากเลย
ไม่ไปอวยนักวาดเฉยเลยแล้วน้องแชร์น้องแชร์คิดไงกับรูปนี้ครับ น้องแชมป์ครับ
อ๋อแชมป์เหรอ
น้องแชร์ไงเออแชร์แชมป์อ่ะ
อ๋อ อ๋อ คิดยังไงอ่ะเห็นว่ามีคนบอกว่า
โอเคมันเงียบได้แล้ว
โอเคครับ ไม่ต้องพูดหรอกคำนั้นอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูรูปต้นฉบับกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมก็ถ่ายสดวันนั้นเลยเหมือนกัน
ตั้มโอ้โหซื้ออ่ะซื้อซื้อเลย
ซื้อต้นฉบับได้ไหมครับ
เออ
เรื่องมันตัวจริง
เรียบร้อยเลยครับ
เออ
นี่คือรูปต้นฉบับนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ใช่การแสดงนะครับ คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงครับ
แล้วคือแบบรูป รูปต้นฉบับของมึงคือคือแต่ละรูปอ่ะคือมึงไม่เอาหน้าขึ้นมึงเอาตีนขึ้นทำไม
เออทำไมไม่เอาเออเออทำไมไม่เอาต้นฉบับขึ้นก่อน
พวกมึงโดนเตะ อุ้ยเก่งกูขี้เกียจละไปครับต่อรูปต่อไปรูปต่อไปครับ อ่า รูปนี้รู้สึกไงครับฟิว
คนจีน
你真没见过黑社会哈！你真没见过黑社会哈！
ไอ้มันไปเวแจ็คได้ไงวะกูไม่เข้าใจทำไมมันไปเวแจ็คได้วะ มันไปเวแจ็คได้ไงวะ
แบบโอ้โหว่าโฉเข้ามา
เออว่าโฉ
ใช่เลย
แบบ
เอ้ยแต่ถ้ามันก็เหมือนกำลังซ้อมยิงธนูอากาศอ่ะ
มูกุดะอะไรนะอะไรนะ ไอไอจันดา สมัครสมาชิกกูได้แล้ว อะไรนะ
เออไอจันทา
มาโกโตะมาโกโตะ มาโกโตะ
เออ
เอ็กฝึกยิงธนูอ่ะ
น้องปอคิดไงกับรูปนี้ครับ
ก็นะ
เออพูดไปแล้วเออคนจริง น้องเบลอะครับน้องเบลอะครับ
ก็พูดไปแล้วไง
เออมึงเงียบเลยน้องพีครับน้องพีครับ
สวยมากครับสวยมาก
เออมึงไม่มีอะไรจะพูดแล้วกูรู้แล้ว น้องแชร์ครับน้องแชร์ครับ
ถ้ากำหมัดไปจุ๊บนี่ก็คือเป็นโทโดเลยนะ
เอ้ย มึงเงียบได้แล้ว ต่อไปครับความคิดเห็นนักวาดครับเอ้ยน้องเนมเออน้องเนมลืมน้องเนม
ให้ให้พูดให้
เนมต้องพูดด้วยเหรอ ฮะ
ไม่พูดก็ได้ไม่พูด
โอ้ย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 พูดพูดพูดก็ได้พูดก็ได้
ทำไปเลยไม่ต้อง
เอาเอางอนกูเฉย เนมไม่น่าเลยนั่นแหละอยู่กับไอ้บ่าวหัวลุงนั่นเยอะเกิน
โอ้ยไม่ดีแล้ว
เอาแปลว่าก่อนหน้านี้มีไงใช่ไหมพี่
โควิดเลยเพราะพี่ตั้มเพราะพี่ตั้ม
โอเคครับความคิดเห็นจากนักวาดหนะครับ ทำไมวาดรูปมาเป็นแบบนี้
อ่า ก็ตอนแรกก็ไปดูเล็บจิบีที่เขาวาดไอแนวมวยไทยเหมือนกันแต่พอวาดไปวาดมากลายเป็นอย่างนี้ไม่รู้
มวยไทยเหรอ
ใช่เราเราไปหาเล็บมวยไทยเพราะว่าแบบว่าเราแบบตัววาดแขนผิดอะแต่แบบแขนมวยไทยเขาวาดอย่างนั้นนะแล้วก็เลยแบบวาดตามเพราะว่ามันสักพักทำไมเหมือนลำมวยเก๊กเลยวะ
เห็นปะคนจีนทั้งนั้น
โอ้แปลว่าภาพจริงแบบใช้ไม่ได้เลย
ตั้มภาพจริงมึงหมดเลยเว้ยเอาไปเลยเงินกูเอาไปเลย เอาเงินกูไป
คิดว่า
มวยแจ็ค ไม่มีแต่คนอวยภาพจริงโถ่เอ้ยรูปต่อไปรูปสุดท้ายแล้วบอกว่าอ่ามีอีกสองรูปอ่ารูปต่อไปจะเป็นรูปสุดเกือบสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆว่าไงครับรูปนี้
ว่ามันมา
จะเบื่อหรือว่าจะหัวเราะดี
กูกูจะพยายามไม่ทำเหมือนรูปต้นฉบับที่สุดเลยแล้วมึงดูรูปต้นฉบับ
โอเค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 กูชอบชอบ
ฮ่าฮ่า แบบขำแห้งอะ ขำแห้งอะแต่กูบอกเลยว่ารูปต่อไปแม่ง เอ็ม วี พี กว่านี้อีก อ่ะน้องเนมว่าไง โอเคน้องแชร์ น้องแชร์ว่าไงครับ
ครับ
รูปนี้ว่าไงครับ
ก็ อ่าดีครับ
ครับครับต่อไปน้องเบลครับ
ลอง
โอเคต่อไปน้องปอครับโอเคต่อไปน้องปอครับ
ภาพนี้มึงกำลังหากับชีวิตตัวมึง
บอกเลยพูดมากไปก็โดนตัดอ่ะ
ต่อไปครับนักวาดว่าไงครับรูปนี้
ว่านะเราเห็นหน้าเราไอตอนวาดใช่ไหมตอนที่เราเห็นหน้าที่พ่อส่งมา มันทำให้เรานึกถึงมีมไอ้นั่นอะมีมที่แบบที่ถูกใจกับไม่ถูกใจอะเออนั่นแหละ
มันนึกถึงนึกถึงไอ้นั้นหนังเรื่องนึงที่เป็นผู้ชายแก่ๆแล้วแบบเขาหัวเราะอยู่แล้วอยู่ๆก็ทำหน้าเหมือนตั้ม
I was acting.
อ๋อ อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรวะ ฟาคายเปล่า ฟาคาย
เออใช่ใช่
นักแสดงคนเดียวกันนี่ไม่ใช่หนังก็เป็นไอ้ที่แสดงเออเป็นเหมือนโปรโมทอะ
ไอ้ที่ตอนแรกมันหัวเราะอยู่แล้วอยู่ๆมันก็
แต่นั่นแหละมันเป็นมีผู้ชายนั่งนั่งเก้าอี้อะโซฟา
เราเราเราตัดเราตัดไปที่รูปต่อไปเลยได้ไหมเพราะรูปต่อไปมัน เอ็ม วี พี เพราะฉะนั้น มาครับ มาครับรูปต่อไปกันเลยนะครับผม
เอาเลยฮะเอาเลยฮะ
พวกพวกมึงรีบคอมเมนต์รูปต่อไปกันรูปรูปนี้ให้เสร็จก่อนเพราะว่า เอ็ม วี พี มันก็คือรูปจริงเว้ย
โอ้โหนั่นแหละรอเลย
คือ อ่าเราพูดว่าไงดีว่ามึงอะมึงกับผิด เหมือนกับว่าที่มึง แบบมึงพูดกับกูทุกวันอะ มึงพูดกับกูทุกวันอะว่ากูผิดอะคือมึงโยนทุกอย่างให้กูอะเนี่ยมึงเว้ย กูว่าอันเนี้ยเหมาะกับมึงสุดละ
ถูกตรงเหรอ
ทั้งรู้ที่มันรู้ๆทั้งอะไรอะทั้งทั้งที่รู้ว่ามันผิดนะแต่มันก็จี้อยู่นั่นแหละ
มันก็จี้
กูจะจี้เหรอกูไม่เบื่อน้องพี่ว่าไงครับ
โดนกูแน่
เห็นไหมมีคนบอกแต่ต้นฉบับต้องแปลกแน่ๆเลยครับ
แหนมแหนมน้องเนมว่าไง
แบบนี้
อืม ขอบคุณน้องเนมครับต่อไปน้องเบลครับ
เหมือนเหมือนมันกำลังส่งมโหรากาไปแบนใครสักคนนะ
อ่าตอนนี้ดีนะมโหรากาไม่อยู่ความคิดเห็นนักวาดครับรูปนี้ว่าไงครับ
แค่กำลังนึกถึง Rick and Morty ก็เลยวาดไปแค่นั้น
โอเคครับ
ต้นฉบับ
鸡崽子，你真没见。
โอเครู้เรื่อง
อยากอยากถามนักวาดว่าเวลาวาดนี่ขำไหม
โอเค
ไม่อะชินแล้วอ่ะปกติพ่อก็ชอบส่งอะไรแปลกๆมาให้ทาง Facebook ตลอด
ไอ้ไอ้รูปนี้นี่เองที่ตั้มส่งมาในแชทเอ๊ะ
อ่อยเลยอ่ะ
เออใช้คำว่าชิน
กูชอบมากอ่ะ
พี่
ตอนกูขำอ่ะ
ใน
กินปากว่ะกินปาก
แบบ <laughs>
ไม่เป็นไรเรายังมีหน้าอื่นของพ่อที่เซฟไว้อยู่ในเครื่อง
ดาบขจัดมาหน่อยครับคุรุเบะยูระยูระ
มืดดำแล้วเห็นแค่ฟันขาว แล้ว
<laughs>
ตอนสุดละ
ฟันเหลืองด้วยประเด็นอ่ะน่าจะพอใช่ไหมไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับสำหรับการรีวิว
เออใช่ใช่ตั้มแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วมันมีตั้มใส่หมวกเหรอ
ไม่มีฮะ
แล้วฉันจะกลับมาทวงตำแหน่งของฉันคืน
ไม่มีทับใส่หมวกฮะ
โอ้
ใช่ใช่พ่อไม่ได้ส่งเล
อะไรวะ
ไม่มีฮะ
ฟนั้นมา
เออไม่มีแบบใส่หมวกครับเพราะว่าตอนนี้คิดสดแล้วก็ทำเป็นหน้าตัวเองหมดเลย ทำไมครับน้องแชร์จะเอาแบบใส่หมวกครับ
เนี่ย เออเป็นแบบมันอยู่มานานไงกับตั้มไงแบบใส่หมวก
อ๋อ อันนี้อันนั้นค่อยว่าทีหลังแล้วกันเป็นโปรเจกต์สองนะครับโอเคเดี๋ยวก็ฝากไว้อีก
เออ
เย้
ครั้งนะครับผม
โดนจ้างเพิ่มอ่ะดีใจด้วยครับ
<laughs> เออ
เอ๊ะ
โอเคก็ จะพูดเป็นรอบสุดท้ายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ของท่านสมาชิกในที่สมัครในอูอูฟนะครับผมสามารถใช้ในตัวของคลิปในอูอูฟได้สมัครอะไรนะ อ่าผมพูดเต็มเลยแล้วกันสามารถใช้สติ๊กเกอร์ในอ่าสมาชิก <coughs> พูดใหม่อ่ะสามารถสมัครสมาชิกใน YouTube ของ tama ได้ยี่สิบบาทนะครับผมยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะครับเพื่อใช้สติ๊กเกอร์พวกนี้ในวิดีโอหรือไม่ก็ live stream นะครับซึ่งผมก็จะย้ายไป live stream ในตัวของ YouTube แบบเป็นตัวของแบบ ประจำมากกว่าตรง TikTok ละแล้ว ก็ตัวของสติ๊กเกอร์นี้สามารถใช้ในตัวของ Discord tama World ได้นะครับผมจะอัปเดตก่อนวันที่สิบสองนะครับซึ่งวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วะสิบเอ็ด อ่ะพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าไม่เห็นสติ๊กเกอร์ก็ความคิดไอปอนะครับ
คือเขาจะไล่ต่อยคนในดิสทุกคนเลยครับถ้าเกมมัน
<coughs> แอดมินไม่ทำงาน
สวัสดีครับ
<laughs> เต็มนี้เอาไปลงย้อนหลังนะ
มาดีครับ
ครับ
อันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนที่มาอยู่รีวิวในวันนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณน้องพีนะครับผมน้องอ่ะพี่เพื่อนแชมป์นะครับผมน้องแหนมนะครับแล้วก็ใครใครคนหนึ่งเบลไอพัทที่ไปพิมพ์คอมเมนต์อยู่นะครับแล้วก็เพื่อนปอนนะครับผมแล้วก็ใครอีกคนหนึ่งนะครับโอริโอแล้วก็ใครที่โอริโอเอามาด้วย
อ่าปะทูครับ
ปลาทูอ๋อโอเคสำหรับ live stream นี้ก็ประมาณนี้ครับผมเข้าดิสไม่ได้ครับ tama ทำไงดีครับโอ้ได้ของฟรีเลยสามารถเข้าไปตัวของอูอูหรือช่องทางอื่นเพื่อเข้า Discord ได้นะครับถ้าเกิดว่าเข้าที่หน้าโปรไฟล์ตัวของ TikTok ไม่ได้นะครับ ถามหน่อยได้ไหมครับเข้าดิสยังไงเหรอครับ <laughs> ก๊อปก๊อปลิงก์หน้าโปรไฟล์ไปวางในตัวของเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับตอนนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับอันนี้ไปลงย้อนหลังนะเจอกันครับ
อายุแล้ว
บ๊ายบายครับ
บายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมก็ตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ